ราสมาลัย ขนมหวานอินเดีย ก้อนชีสฟองน้ำชุ่มฉ่ำ ในน้ำนมรสหวาน กลิ่นเครื่องเทศหอมฟุ้ง ขนมอินเดียใครก็รู้ว่าหวานจัด แต่ราสมาลัยเป็นขนมอินเดียเพียงไม่กี่ชนิด ที่ถือว่าหวานแบบรับได้ ถูกจริตคนไทย ใครได้กินก็ต้องติดใจแน่นอนค่ะ ถ้าได้ทำเองเราจะสามารถคุมความหวานได้ตามชอบด้วย เข้าไปดูสูตรที่ krua dot co เลยนะคะ วัตถุดิบหลักในการทำราสมาลัย คือนมและน้ำตาล เริ่มจากการทำก้อนชีส หรือที่เรียกว่าเชนนาน้ำส้มสายชูจะช่วยแยกโปรตีนออกจากนม ทำให้จับตัวเป็นก้อนชีส เมื่อชีสเริ่มจับตัวเป็นก้อน เราจะใส่น้ำแข็งเพื่อลดอุณหภูมิ วิธีนี้จะช่วยให้ก้อนชีสเชนน่าของเรานุ่มขึ้นค่ะ จากนั้นกรองชีสผ่านผ้าขาวบาง และล้างกลิ่นเปรี้ยวออกด้วยน้ำเปล่า บีบน้ำส่วนเกินออก แต่อย่าบีบจนแห้งเกินไปนะคะ ให้ชีสยังคงเหลือความชุ่มชื้นอยู่ด้วย มาถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุด นั่นก็คือการนวดก้อนชีส เทคนิคคือใช้ฝ่ามือบี้ชีสลงไปกับถาด จะทำให้เนื้อชีสของเรานุ่มเนียน นวดจนเนื้อชีสเนียนละเอียดเหมือนครีม เสร็จแล้วก็เริ่มปั้นได้เลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมแบน ขนาดคำไม่ต้องใหญ่มาก เพราะเมื่อเอาไปต้มกับน้ำเชื่อม ก้อนชีสจะขยายตัวเป็นสองเท่าเสร็จแล้วปิดไฟ แช่ก้อนชีสเชน่าไว้ในน้ำเชื่อมจนกว่าจะเย็นสนิท ส่วนต่อไปที่เราจะทำคือน้ำนมรสหวาน หอมกลิ่นเครื่องเทศ กระวานเขียว คือเครื่องเทศที่ขาดไม่ได้ในการทำราสมาลัย มอบกลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์ คนอินเดียมักจะปรุงน้ำนมให้หวานจัด แต่ถ้าเราทำกินเอง ก็สามารถปรับความหวานได้ตามชอบเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ยาก แค่ต้มนมผสมกับเครื่องเทศและถั่ว ต้มนมจนงวดลงเหลือประมาณสองในสามของหม้อ เครื่องเทศอินเดียเดี๋ยวนี้หาซื้อได้ไม่ยาก จะไปพาหุรัดหรือซื้อทางออนไลน์ก็มีครบ น้ำนมราสมาลัยหอมมากๆเลยค่ะ เมื่อเชนหน้าเย็นสนิท ให้ใช้ช้อนบีบเอาน้ำเชื่อมออก แล้วแช่เชนหน้าในนมเครื่องเทศ แนะนำให้แช่ในตู้เย็นข้ามคืน เพื่อให้นมซึมซับได้อย่างเต็มที่ รุ่งเช้าเราก็จะได้กินราสมาลัยที่ชุ่มฉ่ำเย็นชื่นใจ เนื้อสัมผัสของราสมาลัยที่ถูกต้อง จะนุ่มเหมือนฟองน้ำ เวลากัดกินจะละลายในปาก ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำนม เป็นขนมอินเดียที่คนอินเดียรัก คนไทยปลื้ม ถึงจะต้องแลกกับแคลอรี่ที่สูงก็ยอม ใครอยากลองทำเอง เข้าไปดูสูตรได้ที่ krua dot co เลยนะคะ